โอ้ยมันจะเกินไปแล้วนะ เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งลูกข่อย สิไปสิงพัดลมอยู่แล้ว ไอ้แจ๊ค แจ๊คเกินไปไหมลูก ไม่ได้นะแม่หนาวหิมะก็ตกตับสั่นอยู่นี่ เออ แม่ก็เปิดไอ้เครื่องทำความอุ่น เต็มบ้านอยู่ แต่เราก็ต้องเปิดพัดลม ให้เขาพัดลมธรรมดาเขาก็ไม่เอานะ มันเย็นไม่ถึงใจเขาเขาต้องเอาพัดลมหน้าใหญ่มาให้เขาเลย ป๊าดเบิ่งลูกข่อยนี่พี่น้อง โพดโพบอมาแก๊กออกมาหน่อย อุ้ย มึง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 มันทำอะไรอ่ะเหรอเกินไปหรือเปล่าเนี่ย จังสี่แหละพี่น้องคือกันกลางคืนกลางคืนเขาก็จะไม่นอน ไอ้ที่ที่ปรับความอุ่นให้นะไม่นอนนะเขาจะเลือกมานอนอยู่ตรงหน้าพัดลมตัวนี้ตัวนี้ตัวที่หน้าใหญ่ๆเนี่ยพัดลมหน้าใหญ่เนี่ย ถ้าพัดลมธรรมดาเขาก็ไม่เอานะอีกตัวหนึ่งก็ต้องเปิดให้พี่เขา แล้วก็ที่ตรงนี้นะเขาจะขน ตุ๊กตาขนอะไรมานอนกับเขาเต็มไปหมดเลยดื้อดื้อพี่น้องลูกข่อยน่ะ อืมเด็กหน่อยนะพี่น้องเขาจะขนอีหยังมาเบิดละอีหยังก็ได้ อะไรก็แล้วแต่แหละฉันจะขนมา ไอ้เพิ่นก็เด้อชูไอ้เพิ่นก็เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่สิอ่ะดูพี่สิพี่นอนยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ <laughs> พี่นอนกลางวันด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้พี่จอดครับผมอันนี้พี่ครับพี่ อืม อันนี้ตัวเล็กเนี่ย เขาก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะไม่ขยับทั้งวัน แต่กลางคืนนี่ก็สิอ่า จะไปดูจักหน่อยพี่น้อง อยากออกบ้าน ตีหนึ่งตีสองตีสามอีหยังน้อขาวๆอยู่นอกบ้านพูน มันอีหยังนอโตอีหยังนอนั่น ต้องได้หาแว่นมาใส่ละ เป็นสัตว์บ่มาอยู่หลังบ้านเฮาเพิ่นเสียสิได้ย่างไปเบิ่งแล้วหรือเห็ดบ่ขาวออกลากพุ่น อ๋อๆๆหิมะลืมข้าว ข้อยก็เลย หาเบิ่งลูกชาย หิมะก็เบิดแล้วล่ะพี่น้องอืม หิมะจางแล้ว ยังแต่ขี้ไคลขี้ไคลจับอัน หัวจับอิหยังหั้นนะพี่น้องเป็นไอ้ เขาเรียกอะไรเนาะไอ้อะไรนั่นแหละ ตะไคร่ ต้องไปขุดไปอันนี้ออกขูดแล้วเท่านั้นครั้งหนึ่งนะ ขูดสีออกเพราะเราจะทาสีใหม่นะ อืม อันใดก็บ่ถูกใจพ่อใหญ่เขาดอกพี่น้อง อืม ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค มันทำอะไรนะเฮ้อคือบ่หนวกหูว่าพัดลมดังๆน่ะมาเป่าหูมัน แจ็ค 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 เอาใส่ไหม มันจะพอใส่ หมดใช่ไหมครับผมเอาใจไหมโอ้โหใช่ไหมลูกเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม พุ่นน่ะ พอพอเนพ่อใจละเห็นลูกชายผมด้วยอ้วนก่อนด้วยอ้วนไอ้หมูน้อยก่อนด้วยหมูน้อยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเต็มๆนะ ว่าขาเขาเป็นยังไง ว่ามันเป็นยังไงหมาน้อยตัวนี้หมาน้อยตัวนี้ ลักษณะมันเป็นยังไง great pyrenees หืม หืมพันธุ์ great pyrenees พี่น้อง มันก็จะเป็นอย่างนี้ขาใหญ่ๆขาใหญ่ๆตุปุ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  แจ๊คเลยไอ้แจ๊คเอ้ยแจ๊ค แจ๊ค มาลุกขึ้นลูกไป ไปข้างนอกไหม ไปเยี่ยมไหมลูก ไปนอกบ้านกันไหม ไปนอกบ้านไหม อยู่ตะกะเด็กหน่อยละเบิดมือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาก็ไปขี่ไปเยี่ยว ไม่ขี้ใส่บ้านด้วยนะวันแรกแต่แต่แต่สองสามวันนี้ฝึกเขาเขาก็ไม่ขี้แล้ว ต้องเก็บเป็นธรรมดา ดูพี่พี่อยากออกบ้านแล้วเห็นไหมนะ พี่ครับ พี่จอดครับพี่จอดอยากออกบ้านแล้วนะ ที่นอนองค์ชายเขานะ องค์ชายหน่อยเพิ่นนะพี่น้อง ก็เหมือนเรามีเด็กนั่นแหละของก็จะกระจายเต็มจังซี่ล่ะพี่น้องเมี้ยนก็บ่ไหวดอก เดี๋ยวลูกเขาก็เก็บมาอีกซะมาอีกหั่นล่ะพี่น้อง ก็สะลึมสะลือดนแท้ตื่นได้ยังน้อ ตื่นได้หรือยัง พี่นั่งรอแล้วน่ะ ถ้าองค์ชายน้อยตื่นกันพี่น้อง ตาเหลี่ยมแม่มแม่มแล้วพอได้ตื่นกัดเก็บเก็บกัดละล็อกพร้อมเด้พี่น้อง ปานว่าอันพิทบูพุ่นเด้กัดบ่ปล่อยมือเด้พี่น้องกัดแบบล็อก แต่เอาอันอันอันเอาเอาซ้อนมางัดออกเอาได้เดี๋ยวนี้พี่น้องแขนเฮาแต่ว่ามันบ่ซิด เก็บมันซิดล่ะห้ามไว้อันเอามือง้างไว้ซื่อๆถ้าใหญ่กว่านี้คุมได้บ่บุเพราะว่าเป็นหมาพันธุ์ใหญ่เฮาเอามาอัน เฝ้าบ้านเนาะจอดเนาะแต่ว่าบักเอ้ยบักแจ๊กนี่เอ้ยบักแจ๊กมันเฝ้าบ้านแต่บักจอดมัน หมาอะไรไม่เห่านะพี่น้องหมาตัวนั้นน่ะบ่เห่าแล้วบ่ดุหมาใจดีนี่ก็ใจดีคือกันเป็นพันธุ์ที่ที่ใจดีหั้นนะพี่น้องเขาเขาบ่เห่าดอก แต่ว่าหมาตัวน้อยๆนี่เห่าดีดีเด้นี่พ่อพันธุ์เขาใหญ่ใหญ่พ่อพันธุ์เขานี่ตัวใหญ่มากเก็บมันซ้ำคนพุ่นล่ะพี่น้องสูง สูงใหญ่คักอาดลาดเลยแหละพ่อเขาพ่อแม่เขาอะนะพี่น้องแจ๊กแจ๊กเจ้าหมูเจ้าหมูน้อยเขาไม่ใช่หมาอ้วนนะแต่เขาเป็นหมาใหญ่หมาพันธุ์ใหญ่นะมันก็เลยตุปุพันธุ์ใหญ่เบิ่งเอามาให้พี่น้องเขาเจ้าเบิ่งแหน่เบิ่งเบิ่งอ่ะอ่ะอ่ะโซโซสิลูกโซสิหำน้อยใจนี่ไอ้หำน้อยน้อยใจวะไอ้หำน้อยน้อยใจนี่หำน้อยน้อยใจนี่แยกไปลูกไปบ่สนผู้ใดละข้อยได้อยู่หน้าพัดลมแล้วเนี่ยไปแต่อยากหัวนะพี่น้องเนี่ยนอนเฝ้าพัดลมเบิดมื้อ <laughs> แต่อยากหัวคักแม่หนาวจนสั่นทั้งเปิดอั่นความอุ่นเต็มบ้านแล้วก็ห่มผ้าห่มอีกนะพี่น้องแม่นี่ต้องห่มผ้าห่มเลยนะแต่เขาไม่ได้แล้วเธอหน้าจ่อพัดลมจนว่าสิสิงพัดลมล่ะพี่น้องเอาตัวเข้าไปแหย่เข้าไปในนั้นน่ะนะป๊าดข้อยก็หัวพอเพิ่นนี่หัวกันเลยเห็นลูกชายเพิ่นน่ะหัวว่าซั่นน่ะแต่ว่าบ้านเฮาก็มีความสุขขึ้นพี่น้องตั้งแต่มีเขาหั่นเนาะมาเติมเต็มส่วนที่หายไปถึงแม้มันจะไม่เหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ดีขึ้นน่ะเนาะให้ความเครียดเขาหาหายไป